นี่นะครับมา มาหาแม่ที่ระยองก็มาเจอลูกไก่นะครับ จะจับไปเลี้ยงที่กรุงเทพนะครับ แต่ยังไม่มีคอกนะครับ คือเห็นลูกไก่บ้านแม่เลี้ยงที่แม่เลี้ยงไว้ครับแม่ทำ นี่ครับจะเป็นคอกหลายคอกอยู่นะครับคอกใหญ่ แม่ก็ปล่อยไก่เข้าไปข้างในครับ เป็นเล้าไก่ไม่ทำเล้าไก่เลี้ยง เลี้ยง ไก่สายพันธุ์ไก่บ้านนะครับ เลี้ยง ขายตลาดนะครับ แม่ก็เลี้ยงหลายรุ่นแล้วนะครับจับขายหลายรุ่นแล้ว ก็จะเป็นคอกแบบ ปิดเลยนะครับออกไม่ได้ เป็นตะข่ายขังแบบ แต่ว่าบางส่วนมันออกไปเยอะนะครับออกเยอะ อันนี้อีกคอกหนึ่ง หลุดออกนะครับนี่ <laughs> ทำไม่ดีหลุดหมดเลยครับนู่นไปอยู่ฝั่งนู้นหมดครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นนี่นี่ตัวเล็กๆนี่ใช่หมดเลยนะครับ นู่นตัวนู้นก็เป็น ตัวแม่พันธุ์ นี่ฝั่งนี้ครับ หลุดหลุดออกจากคอกครับนี่ ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในตัวหนึ่ง นู่นอยู่ตามนู่นครับนู่นนู่นนู่นใช่หมดเลยนะครับ นี่ นี่ก็เป็นอีกแม่หนึ่งนะครับ ลูกกี่ตัวไม่รู้หนึ่ง หนึ่งสอง เจ็ดตัวนะครับ เจ็ดตัว นู่นนี่ครับรุ่นรุ่นอยู่นู่น นู่น หลุดออกเยอะนะครับนู่นใช่หมดเลยทางนู้นใต้ลมไม้นี่ก็ใช่ แม่ก็เลยปล่อยเลยนะครับไม่ได้ขังแล้วท่านี้ปล่อยเลย แอบไข่อยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปดูก่อนเพื่อทำรังไข่แถวนี้ ไม่มี จะดูไก่ไก่ย่า อืม จะไปเลี้ยง นี่ครับ นี่ผมเอาไป เอาไปตัว ตัวเมียสองตัว ตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ลักษณะใช่หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็
ฮะไก่ตัวดำมันออก
ช่วยดูให้หน่อยนะครับว่ามันใช่ตัวเมีย
ฮะ
ตัวเมียสองตัวแล้วก็ตัวผู้หนึ่งตัวเท่าที่
ฮะลุง ฮะลุงเห็นไก่ตัวดำมันออก
เท่าที่ผมจับหรือเปล่านะครับ
ไก่ตัวดำตัวไก่ตัวดำมัน
นี่นะครับ แต่สองตัวสีดำนี้ผมว่าตัวเมียนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไอตัว เทาๆนี่ตัวหนึ่งตัวผู้ ดูจากลักษณะลำตัวนะครับ
เอ๊ะ ดูหาลุงแม่อีผม แม่อีผมซ่อมมาอยู่นี่
ลักษณะตัวผู้เนี่ยใช่ครับตัวผู้ตัวสีเทาใช่ แล้วก็ตัวเมียนั้นก็ ผมก็ว่าน่าจะใช่นะครับตัวเมียสองตัว ดูขาดูแขนดูลำตัว แล้วก็ดูขน ขนข้างหลังนะครับเดี๋ยวจะจับแล้วให้ให้ชมนะครับ ขนลักษณะขน นี่ผมไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้รู้เรื่องไก่นะครับแต่ว่า จากที่ผม เคยเลี้ยงไก่ตอนเล็กๆเด็กๆแต่ก่อนติดไก่ชนนะครับตอนเด็ก เดี๋ยวจะให้ดูสักตัวนี้ก่อน ตัว ตัวดำก่อนครับอ่ะอ่ะแต่ก่อน ค้างแล้วเริ่มชินแล้วเริ่มคุ้นแล้ว ตอนแรกๆจับไม่ค่อยอยากจะให้จับนะ แล้วค้างจับบ่อยๆมันให้จับอยู่นี่เห็นไหม จะให้ดูตัวดำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหลุดหลุดเดี๋ยวหลุดนะครับ อืม นี่นะครับ ขน นี่ขนมันจะเป็นคล้ายๆ เป็น พู่กันไม่แหลมนะครับเป็นทู่ๆนะครับเป็นคล้ายๆยังไงล่ะครับบอก เป็นมนๆอ่ะเป็นโค้งๆอ่ะขนเนี่ยครับขนอ่อนที่มันออกมา จะเป็นโค้งๆคล้ายๆไม้พายนะครับ ไม้พายเรืออืม นี่ ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ เป็นมนๆขนขนตรงสันหลังนะ นี่คือลักษณะตัวเมีย มาดูลำตัว ขา ไม่ค่อยใหญ่ขาเล็ก คอไม่ค่อยยาว คอเล็ก ลักษณะ ตัวเมียงอนไม่มี ไปดูตัวผู้กัน นี่ตัวผู้นะครับเราจะให้ดูตัวผู้นี่ตัวตัวเทา เจ้าเทาของเรา มานี่เทาอ่ะอ่ะ ไม่ใช่ไก่ชนนะเนี่ยไก่บ้าน มานี่ โอ้กินอิ่มเลย กินข้าวสารข้าวเปลือก อย่าหลุดนะหลุดยากเลยนะทีนี้ นี่ครับ นี่ขนสันหลังมันจะแหลมครับนี่เห็นไหมครับ เราจะให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยว อืมนี่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้ ขนมันจะแหลมแหลมครับแหลม ลักษณะตัวผู้นะครับแล้วก็ขนตรงคอขึ้น ลำตัวจะใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ นี่คือลักษณะตัวผู้ แล้วก็มีหงอนขึ้นมานิดๆเล็กๆแล้วนะครับหงอน หงอนจะขึ้นเล็กๆตัวเมียมันจะไม่มีนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับตัวเมียบางตัวอาจจะมีหงอนก็ได้ แต่ขนดูขนเนี่ยชัดเจนกว่า กับลำตัวลำ เนี่ยลำเอ หน้าแข้งตรงขาเนี่ย จะใหญ่กว่าตัวเมีย นี่คือไก่ตัวผู้ ไป ก็แสดงว่าผมจับมาสามตัวนี้ก็คือ ตัวเมียสอง ตัวผู้หนึ่ง นี่ครับ ถ้าไม่ถูกยังไงก็ช่วยดูหน่อยนะครับ ใครที่ รู้เรื่องไก่นะครับ คนที่เขาเลี้ยงไก่ชน เขาเลี้ยงไก่ชนเขาจะดูออก ดูแวบเดียวเขาก็รู้แล้วนะครับ แต่คนธรรมดาเหมือน เหมือนผมมัน ไม่ ไม่ค่อยได้ คลุกคลีอยู่กับไก่นะครับก็เลย อาจจะมองยากหน่อยนะครับ ก็ฝาก คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าใช่เหมือนที่ผม จับไปหรือเปล่านะครับไม่ใช่เหมือนที่ผมบอกหรือเปล่าว่าตัวเมียตัวดำสองตัวในตัวเมียตัวผู้ตัวเทาครับ ผู้หนึ่งเมียสอง คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเอาไปเพาะพันธุ์ที่กรุงเทพต่อนะครับ พอดีมาวันหยุด มาเจอไก่ก็เลยอยากเอาไปเลี้ยงนะครับ ก็เลยขอแม่แล้ว แม่ว่าจับไปเลย อยากได้กี่ตัวก็จับไปเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ